กายผม
คุณหน่อย
วันนั้นเป็นหลวงหลอสัก
ชื่อเดชาใช่ไหมครับใช่ครับผม
ป่วยสี่วันเลยนะ
ใช่ครับ
หาหมอเลย
ใช่ครับใช่ใช่โอ้ฝากด้วยนะพี่น้องช่วยตรงไอ้นี่แห่ด้วยนะ
ไข้เลย นุ่นของนุ่นวันนั้นเนี่ยเป็นไข้เลย
จะมากจะน้อยมาช่วยกันนะครับ ปางหน่อยโดนฝนไหมล่ะเอก พระเอก เอก
ฮะ
ปางหน่อยโดนฝนไหม โอ้ของนักชาเล่นไหม
ไม่โดนอ่ะไม่โดนไม่โดน
หนาเลยเก๋ฝนเป็นกี่คนน่ะ คุณหน่อยบอกหนึ่งแดงค่ะอู้ขอบคุณมากครับอู้ขอรวยๆเฮงๆนะสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ร้าน
คิดอะไรสมความว่าปรารถนานะครับโอ้พี่น้องนี่เห็นได้สองแดงแล้ว
เฮ้ยอาเขาเขาบอกว่าร้านร้านโมหิมะตกเหรอ
ฮะ
จริงจริงไหมน่ะ
หิมะเลยลูกเห็บ
เมื่อไหร่ เออหิมะหรือลูกเห็บ
อุ้ย
ดีเกินโอ้ปวดเนื้อปวดตัวน่ะพี่พี่ผมพี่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 
ประเทศไทยมีเนี่ย เขาบอกโคราชนายาโมหิมะตกเนี่ยพี่น้อง
พ่อผมต้องไปฉีดยาแล้วก็จ้างคนมานวด
ก็เห็นส่วนมากจะมีทางภาคเหนือเนาะเป็นแม่คะนิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
แต่เราเราเล่นได้เต็มที่ไง พอเราเล่นโหดไปดุไป
น้องหนูบอกว่าเล่นแสดงที่ไหนคะโอ้วันนี้เล่นที่
เรา บางคนก็ด่าเรา
วันนี้เล่นอยู่วัดโนนแดงตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดโคราชบ้านเองครับ
ถ้าเราเล่นไม่โหด
ในเหคุยสนุกมากค่ะโอเคเลยในเหอยากทุกคนมีความสนุกไงไม่อยากให้เครียดไง
ใช่ไหมพี่สกาย
เครียดหลายอย่างแล้วในเหไม่อยากให้เครียดนะเนาะ
ด่าเรา
ป้ากันแล้วมันเครียดมันเหมือนแบบโอ้โห
โอ้ ประสาท
เอ้ยกูก็หนีความเครียดมากูมาฟังเรื่องเครียดกับมึงอีกโอ้ยแทนที่กูจะมีความสุขได้ยิ้มเด้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ชอบมากเล่นเล่น
ในเหก็เลยอยากให้สนุกให้ เนาะป้ากันอย่าให้สุขหรอกในเหทุกข์ในเหก็จะไม่อยากให้พี่น้องทุกข์ด้วยในเหก็จะคุยเรื่องสนุกสนานเนาะในเหไปทั่วไปทีบเนี่ย
ไม่มีคนศักยภาพเลยนั่นแหละ ปวดปวดบ่าปวดไหล่เลยตอนตอนที่ ตอนตอนตอนที่นุ่นเขียน
ไปสารพัดสารเพนึกอะไรได้ก็พูดบางทีก็เป็นคนเลื่อยเปื่อยบางทีนะ
ย่อแล้วคนเราคนเราคนอ้วนเนาะ ตัว
บางคนเขาบอกแล้วในเหคุยเก่ง ไม่ใช่คุยเก่งนะพี่น้องในเหเห็นอะไรก็พูด ป้าอะไรก็พูดเล่าสู่คนฟังน่ะเออบางคนไม่ได้มาก็ยังนึกภาพตามเนาะเออ
ดาวร้าย
ตรงนี้นะเออเลยตรงนี้เป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยลิเกมาใครมาเด้งอะไรเงี้ย
ถ้าบาง พี่เอฟ ซี บางคนเข้าใจอ่ะ
แล้วว่าบางคนก็อยู่ต่างจังหวัดก็อยากว่าเออโคราชบ้านเองเป็นไงกันเด้งอะไรเงี้ยเนาะ
โอเคเลยนะ แต่บางคนด่า ด่าด่าผมแบบแบบแบบเหมือนแค้นผมมาเจ็ดชาติเจ็ดปี
เหมือนเดิมกับคนโคราชบ้านเอง สามหากบเติ้ลแห่มาแล้วโอเจฟฟี่โอเคฮะ
นานเลิกแวะเที่ยว
แล้วไม่ตั้งใจก่อน
นานเลิกแวะเที่ยวหมอลำเลย
ก็ไหนเนี่ย
นี่เลย
ไกลไหมเหรอ
จิตเตอร์ได้นี่หมอลำ
พี่มาทางไหน
นี่นี่แหละ
เออกับหมอลำอยู่นี่
มาสนุกกันนั่นแหละ
เนี่ย
จากนี่ไปประมาณสิบโลมั้ง
ย้อน
ขอบคุณทุกคนนะทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดหัวใจให้นะเหกดไลค์กดแชร์นะเหด้วยนะครับกดหัวใจนะเหเดิมพี่น้อง
ย้อนกลับไปใช่ไหม เรื่องเรื่อง
นะ
ครับ
ไปนิ้วใครก็ได้ไปใครจิ้มไปปุ๊บ
มาเป็นการแสดงกันทุกคน
ขอให้เป็น ลูกหลานหลวงพ่อทันใจเลยจะได้รวยๆ
ครับเนี่ย แฟนคลับชมสงสารไปเลย เข้าใจแฟนคลับ
มาพอจอเข้าใจนะเหดาพี่น้อง
บ้านมีน้อยคนเข้ามีเยอะ
คนโอ้น้องเอ็มโคลาสวัสดีครับพี่เหสวัสดีครับน้องเอ็มน้องเอ็มสบายดีคิดถึงครับน้องเอ็มไม่ปากันเลยเนาะ
แม่นงรักวันนี้เล่น
ช่วงนี้จนน้องเอ็มเลยไม่ได้ปาไหนไม่ได้เข้าเมืองไม่ได้ไปไหนก็เข้าเลยอยู่ตอนบ้านนอก
สวัสดีครับสวัสดีนะครับแม่แม่เกียว
จนหนูจะก็โรงพยาบาลเขาเข้าออกออกโรงพยาบาลก็เลยอยู่ก็อยู่บ้านจนไปดูที่ดูอะไรนะ
ผม ทำใจดีๆให้
พี่โมวันนี้ไปเล่นที่